ก็แค่รับรู้ถึงสัมผัสของอีก
ก็มันสนุกไม่ต้องคิดอะไรให้วุ่นวาย happy เฉพาะกับ moment นั้น ไม่เชื่อลองดูสิ
แต่ก็ต้องระวังหน่อย อย่าไปเชื่อคำพูดของเพราะมันคือ night
ผมรักคุณ
ผมรักคุณ ผมรักคุณ
ผมรักคุณ
รักคุณ
ผมรักคุณ
งูพิษ แกหักหลังฉัน
เธอไม่เคยเห็นอะไรสำคัญไปมากกว่าเซ็ก เธอชอบ one night stand ไม่เคยคิดถึงคนอื่นเลยใช่ปะ การจะหักหลังคนอื่นมันเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับเธอเหรอ
ทุกอย่างที่เราเห็นเกี่ยวกับควีนไม่มีอะไรจริงเลยสักอย่าง
ไม่ต้องแคร์ควีนขนาดนั้นก็ได้มั้งคนอย่างควีนน่ะไม่เคยคิดว่าใครเป็น